สวัสดีครับ ชาว Flatday นะครับผม วันนี้มารายงานผลการเปลี่ยนสปริง truck มีการ modify เพิ่มนิดหน่อยคือ ตัวข้างหน้าเนี่ย ผมขยับสุดละ มันไม่ไปไหนไม่ได้แล้ว ผมก็เลยจำเป็นต้องขยับตัว truck ตัวตัวหลัง ให้มันถอยลงไปข้างหลังอีกหนึ่งนิ้ว ผลที่ได้ก็คือ เออ ผมรู้สึกพอใจนะครับ เอาตำแหน่ง truck ก่อน ตำแหน่ง truck เนี่ย พอขยับลงมาด้านท้ายประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ น้ำหนักผมเจ็ดสิบสามโล รู้สึกว่ายืนได้มั่นคงขึ้นแล้วก็ เออทำ snap อะไรติดติดดีขึ้นครับ อ่าระยะของ wheelbase ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับสำหรับผมละโอเค ในส่วนของสปริงนะครับ สปริงที่ได้เปลี่ยนมาใหม่เอ่อมันให้ความรู้สึกที่นุ่มขึ้น คือสปริงที่ที่ร้านเขามีอยู่สี่ตัว แดงเขียว น้ำเงิน แล้วก็เหลืองนะผมถ้าจำไม่ผิดนะ ผมผมเลือกตัวที่เป็นตัวสีน้ำเงินมา คือผมบอกเขาว่าอยากได้ให้มันนิ่มกว่าเดิม นิ่มกว่าของตัว standard คุยกันไปคุยกันมา ปรากฏว่าสรุปผมผมได้ตัวสีน้ำเงินมา เพราะผมอยากได้นิ่มกว่าเดิม ความรู้สึกตอนตอนที่มันดีดกลับอะตอนเลี้ยวอะที่ผมอยากได้ก็คือ ไม่อยากให้มันแกว่ง ให้มันนิ่งๆหน่อยเวลาเลี้ยว มันก็ได้อย่างที่ต้องการจริงๆครับ สรุปก็คือ โอเคครับ ลงตัวชอบ ชอบสปริงตัวนี้มาก อาจจะมีการเปลี่ยน bushing ครับ ให้ตัวตัวให้มันนิ่มกว่านี้ เพราะว่าตัวนี้ยังรู้สึกแข็งไป แต่ว่าแต่ผมก็ชอบแล้วนะ มันมั่นคงดีเวลาเลี้ยว แต่ก็ยังยังอยากให้มันนิ่มกว่านี้อีก เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปแล้วกันครับ ว่าจะต้องไปโมอะไรต่อ แต่สำหรับสปริงตัวนี้ถูกใจแล้วครับ เลี้ยวดีมั่นคง ตอนตอนเลี้ยวไม่ค่อยเหวอเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นิ่มๆครับ ขอบคุณครับผม เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ